อ้าวครับ สวัสดีครับ ทีมงานนกเขาใหญ่ตาฝั่งพอง และสวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่านครับ แล้วก็อาจารย์ที่ทำเพนียด เซียนเพนียดทั้งหลายล่ะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมได้เข้ามาบ้านคุณตาใสครับ ปรมาจารย์ใหญ่แห่งพุ้นล่ะครับ แห่งไอ้นกเขาใหญ่ตาฝั่งพองครับ ผู้เล่นก่อนหมู่ล่ะครับ เล่นแต่ผมเป็นเด็กน้อย ไปนาแล่นนะ เห็นแต่เพิ่นหมอบกระจอกระจออยู่คันแท้ <laughs> หมอบไปหยังพ่อใหญ่ แต่กี้ผมบ่รู้จักภาษาแล้วครับ เล่นนกก็บ่เป็น มื้อนี้เข้ามาเล่นนำเพิ่นก็ พ่อใหญ่มาแต่ไสก่อพ่อใหญ่
มาแต่นา มาแต่นา
เออ แก้เสื้อปานนักเลง
เออ โอ้ บ่แก้ว่า
เออ ฮ้อน นักเลงบ้านโพนเด้อครับนี่ <laughs> อันพ่อใหญ่มื้อนี้เข้ามาว่าสิอัน เข้ามาอันเล่นนำพ่อใหญ่ซื่อดอก
เออ
มาขออันดินเอียดนะเดี๋ยวนี้ มาเบิ่งดินเอียดให้นกครับเนี่ย ลักษณะของดินเอียดที่ว่าให้นกให้หยังนี่แหละครับเนี่ย คือซุ่มอยู่บ่เซาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ซุ่มบ่เซา
เออ มันสิเข้มๆ แกะเบิ่งได้บ่เนาะนี่ โอ้ย บ่กล้ากินดอกว่าให้นกกินน่ะ <laughs> ตามล่าหาเพนียดหมานครับ <laughs> เพนียดหมาน <laughs> มีจักด่างบ่ครับ <laughs> หลายโพดครับนี่ แต่ว่าผู้เฒ่า ผู้เฒ่าอันนั้นไหมครับ ผู้เฒ่าก็มีคือกันสองข้างครับเนี่ย นี่คือกันครับ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อครับ นิ่งๆ ครับ เพิ่นว่า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดเองเด้อครับเนี่ย ผู้เฒ่าเฮ็ดเองครับเนี่ย ผู้เฒ่า พ่อผู้เฒ่าทำเองกับมือ เออ คือขึ้นสี่ที่แต่พ่อใหญ่ ได้นกจักตัวไปนี่
โอ้ย ได้แล้ว
เดี๋ยว อย่าตั๋วเด้อ <laughs> ผู้เฒ่าตั๋วคนหนุ่มบ่เป็นดอกว่า อัน เอา สนใจเรื่องดินเอียดนี่ ดินเอียดนี่เขาเอิ้นหยังกันภาษาไทย ดินโป่งเด้อ
บ่แม่น เขาว่าดินเอียดก็ครับนี่
เอียดติ โป่งกับโป่งต่างหากกันบ่
เออ โป่งต่างหาก โป่ง โป่งอันนี้
คันนกบ่ได้กินนี่มันก็บ่ครบเนาะ
บ่
หิน ดิน แล้วก็ข้าว น้ำ มีหยังอีกบ่ให้นกกิน ฮะ
หัวอาหาร
โอ้ หัวอาหารครับ แม่น เม็ดถั่วเม็ดงา ที่ว่าไอ้ดีม ดีมมันบ่ ถุงน้อยที่มันครบๆ หมดน่ะ
บ่ให้กิน บ่ให้กิน
ว้าย นกสมัยใหม่ซุมื้อนี่กินแต่ข้าวกับน้ำมันบ่ขันเลยพ่อใหญ่ <laughs> ออกคลิปหำเว้าคำหยาบ <laughs> ทั่วประเทศเด้อนี่ <laughs> มื้อนี้ว่าสิเอาเงินมาให้นำหั่นล่ะ
เออ
400 400 ค่าส่งค่าหยังนำล่ะ พอได้ใช้ซื้อยาทันใจ กินบ่ยาทันใจ โอ้ พารา พาราครับ พ่อให้ลูกหลานขอ อีพ่อใหญ่ บ่เล่นซื่อๆ ดอกพ่อใหญ่ เขามาเล่นบ่มีแนวสิเฮ็ดคลิปมื้อนี้ เฮ็ดอยู่มื้อเช้าเลยไปหาพ่อใหญ่เซียนยาม ไปหาพ่อใหญ่เซียนยาม อันพ่อใหญ่ อันมันเกิดอุบัติเหตุหน่อยหนึ่งนะครับ เฮ็ดได้ไปครึ่งหนึ่งแล้วมือไปถือกล้อง ก็เลยตามหาเพนียดหมานครับ บ้านอันปรมาจารย์หรือคุณตาไซนี่ก็พะเนียดหลายๆ ครับ ส่ำเฮือนของไอ้ตาตุ่นนะครับ
มันหลาย มันเป็นของผู้อื่นนะนี่ มันบ่มีของเจ้าของ
มีแต่พะเนียดมาหลงไว้ครับเนี่ย หลงถิ่มไว้ จักแนวใดดอกคนก็ได้ เฮาก็มาแต่นา ฮ้อนเอาหลาย ออกไปเล่นท่งเล่นท่านำลูกนำเต้าครับ
เสื้อก็บ่นุ่งดอก ฮ้อน ฮ้อนหลาย
อันคุณตา เดี๋ยวผมสิเอาเงินให้เด้อ โอ้ย ดินเอียดนี่สิแบ่งไปนำอยู่นะ เป็นไงครับ พี่น้อง อยากได้บ่ครับเนี่ย
สนใจติดต่อมา
เอาให้นกกิน นกกะ โอ้ โทษนะครับ เด็กก้มมันบ่อันนั้นนะครับ ถ่ายไปตามนี่แหละครับ ตามธรรมชาติผมนี่แหละ บ่ได้อันนั้น เดี๋ยวนะครับ นับเงินให้ผู้เฒ่ากัน 400 ครับ 400 พอดีครับ บ่แม่นมาซื้อดินเอียดเด้อครับ นี่เงิน 400 เอามาให้ค่าพะเนียดซื้อครับนี่ โอ้ ซุ่มๆ เนาะพ่อใหญ่เนาะ เข้มบ่เนาะพ่อใหญ่
โอ้ย เกี่ยวอะไรผิดขึ้นกระสายอยู่
โอ้ ขี้เกลือเนาะ ผมก็สิแบ่งไปให้นกกินจักหน่อยอยู่ดอกครับ เพิ่นว่าอันยามมันกินแล้วอันอยู่คายอยู่ปากมันไปกินน้ำอันนี้แดงจึ่งเคืองอยู่พ่อใหญ่ น้ำแดงจึ่งเคืองอยู่ ก็สาระก็บ่มีหยังครับ มื้อนี้ก็นำเสนอดินเอียดครับ มันต้องให้มันกินแล้วครับ ให้มันครบครับ
โอ้โห
ให้มันครบ
นกเขาเซากินข้าวกินดินก็ยังไงเด้
เออ เพิ่นว่าจั่งซั่นล่ะ นกเขาเซากินข้าวกินดินก็ยังไงเพิ่นว่า
ไก่เซากินข้าวกล้อง มองเสือนสั่งป่า
นี่ล่ะมันถืกแล้ว โอ้ย ขนชิงลุกหยาบมันหนึ่ง มันใจพญาตอนน่ะ <laughs> เอา ผู้เฒ่าผู้โถครับ ตามภาษายุคโบราณครับ นี่ มื้อนี้มีคำว่าโบราณคำหนึ่งเหรอครับ สองคำว่างั้นแหละ โอ้ เป็นจั่งใดเนาะครับบาดนี้ นกมีหลายปานใดก็ตา
แปดเก้าตัวเลยเด้อ
เอ้า สองสามหลังเต็มอากลากอยู่ แปดเก้าจั่งใด 10 กว่าตัวผมว่า
เออ หนึ่ง สอง สาม
ชวามีจักตัวชวา
บ่มี
ชวาบ่มี เขาเอาไปแล้ว นกชวาบ่มีครับ อันเสาร์อาทิตย์นี่สิออกนำหมู่บ่ก่อ
ออก ออก ออกอยู่
<laughs>
เงียบโดนแล้ว
บ่ อุ้ย เงียนโดนแล้ว <laughs> ย่างไปใส่บ่ได้เพราะว่ากลับมาแล้ว
เอามัน
เออ ว่าแต่ได้ไปนำหมู่เนาะคุณตา
เออ บ่ได้ม่วนได้ยิน
เออ ผมก็สิขออนุญาตไว้ซะก่อนแล้ว ผมศิลปินเดี่ยวซะก่อน ผมเฮ็ดพะเนียดส่งครับ บ่มีเวลาปานใด โอ้ย นะครับ มีแต่นกเหรอครับนี่ บ้านคุณตาใส โอ้ ขอโทษขออภัยด้วยครับ จับกล้องบ่อันเป็นมืออาชีพปานใดครับ ได้มาเบิ่ง ได้มาถ่ายทำส่ำนี่ก็ดีใจแล้วครับ ผู้ถ่ายก็ดีใจครับ ถึงว่ามันสิบ่สมบูรณ์แบบ ก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่า การนำเสนอเรื่องราวต่างๆ นี่ มันบ่ได้กลั่นกรองดอกครับ บ่ได้มีบท บ่มีสคริปต์อิหยังดอกครับ เอาตามสบายไปเลย กันเองกันเองครับ อิหยังก็ติชมมาครับ ผมบ่ได้ว่าดอกครับ ผมก็ถือว่าบางเรื่องก็บ่รู้ครับ บางเรื่องก็รู้ รู้ก็บอกกันไปครับ เรื่องบ่รู้ผมก็ยินดีรับฟังครับ เอา ผมก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายดอกครับมื้อนี้ เอาตาใส จบคลิปแล้วเด้อบาดนี้ ขอลาพี่น้องเด้อ เอายกมือสองนิ้ว สวัสดีครับ จบคลิปครับ